ขอสวัสดีทุกคนฮะวันนี้ผมก็จะมาทำ deck profile ของตัวของ Labrador เนาะ ก็ตัว Labrador เนี่ยก็เปลี่ยนลายๆแล้วก็ได้เกรด3ซับตัว deck นิดนึงเนาะตรงนี้ก็ได้ของไม่เยอะเท่าไหร่หรอกเนาะนะครับตรงนี้นะ โอเคงั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยแล้วกันเนาะตรงนี้ก็ เกรด0ครับก็เริ่มหลังจั่วหนึ่งฮะเกรดหนึ่งก็เวลาโดน Aqua ride ทับครับ soul blast เปิด7หยิบเกรด2หรือสูงกว่าที่เป็น unit ได้ครับตรงนี้ ต่อมาครับก็ตัว Aqua เนี่ยโดนเกรด3ติดเผาโมเมนต์ ride ทับเปิด5ครับ แล้วก็หยิบเกรด2หรือสูงกว่าที่เป็น unit ขึ้นมือได้ครับตรงนี้ ก็เทคคล้ายๆกันครับก็เป็นลายๆสามัญเลยเนาะต่อมาครับเป็นตัวของ Labrador มี3 text คือ soul blast 1ครับงัด rear guard แล้วก็ตัวเองบวก5,000นะครับ ต่อมาครับก็อีกเทคนึงคือเวลาตี blast 1ครับ call Prism 2ใบจากมือถ้าเกิด call จั่ว1ครับถ้าเกิดฝ่ายตรงข้ามเป็นเกรด3เนี่ยแถวหน้าจะปัด5,000ครับและตัวเองเนี่ยจะบวกอีก1 critical ครับตรงนี้ ต่อมาเคสก็เก็บจี้ได้มากสุดคือ10จี้จ่าย7จั่ว1ได้ฮะประมาณนี้นะไม่มีอะไรมากครับตรงนี้ โอเคฮะเดี๋ยวเรามาเริ่มที่ main deck กันเลยแล้วกันเนาะตรงนี้ จริงๆก็โครง deck มันก็ไม่ต่างจากเดิมมากใบแรกครับเป็น Labrador เนาะก็เอามา persona ครับต่อมาเลกาลิสครับก็ rear guard แล้วเนี่ยไม่สามารถไปที่อื่นได้นอกจาก rear guard เนาะก็เป็นการ protect board อย่างหนึ่งแล้วก็เข้า soul จั่วหนึ่งนะตรงนี้สำหรับเลกาลิสนะฮะ ก็จริงๆก็เป็นไปที่ protect board ได้ค่อนข้างดีเลยนะตอนนี้นะฮะ ต่อมาฮะเป็นตัวนี้เมื่อ rear guard แล้วครับถูกงัดนะครับวิ่งตัวเองเข้า soul ครับแล้ว van ได้เหตุคือแถวหน้าเนี่ยที่เป็น rear guard เนี่ยจะปัด 5,000 ทั้ง turn นะตัวนี้ก็มาช่วย Labrador ตอนเริ่มหลังได้ดีเหมือนกันเพราะว่ามันปัด 5,000 เนาะ ก็ประมาณนั้นนะครับตอนตัวนี้ โดยตอนเริ่มหลังเนี่ยเราจะปัดได้ทั้ง Labrador แล้วก็ตัวมาเลยเนาะต่อมาครับก็เป็น cycle เนาะ soul blast 1ครับเวลาถูกทิ้งจับมือในช่วง ride phase ครับวิ่งได้กลับได้กองจั่วหนึ่งได้ text ล่างก็ turn persona blast 1ครับจาก text แค่ van แถวหน้าปัดเพิ่ม 5,000 ก็เหมือนเป็น persona ปัด 15,000 ครับต่อมาก็ cycle จี้เนาะ จ่าย 3G หรือ1 blast ก็ได้เวลาถูกทิ้งในช่วง ride phase เป็นค่า cost ride deck เนาะก็จั่วหนึ่งฮะ ลงมาใน turn persona ก็ชี้คนหนึ่งครับบวก 5,000 ถ้าเกิดชี้ได้กลับเนี่ยตอนจบ turn ตัวนั้นจะเด้งขึ้นมือครับจ่าย1 blast หรือ 3G เหมือน text บนเลยนะครับตรงนี้ ก็จริงๆก็เป็น deck ที่มีสล็อตโล่งพอใส่ของสามัญได้นะสำหรับตัว deck ของ Labrador นะครับ ต่อมาฮะก็เป็นตัวนี้นะครับ van ติด Labrador นะครับ ตัวนี้เวลาลง rear หรือช่อง guardian เนี่ยจะบวก 5,000 แล้วก็ shield 5,000 นะ เทคล่างก็คือเวลาตีเสร็จ soul blast ครับงัดตัวเองแล้วก็งัดเพื่อน Prism ใบอื่นอีกหนึ่งใบได้ฮะคืองัดได้2ตัวนั่นเองฮะสำหรับเจ้าตัวเกรด2ตัวนี้นะฮะ ต่อมาก็เป็นตัวนี้1 blast ครับเปิด7หยิบ Prism ได้ถ้าเกิดไม่หยิบหรือโชว์นะ สามารถ soul charge 2ได้ฮะแต่ส่วนใหญ่เอามาหานะต่อมาเวลาตีเสร็จ van ติด Labrador ก็เด้งขึ้นมือได้ครับสำหรับตัวเกรด2ตัวนี้ต่อมาครับเกรด1 Labrador ก็ text บนคล้ายๆเกรด2เลยเทคล่างคือเวลาถูกงัดครับสามารถ soul charge แล้วก็ถ้าเกิดไม่ได้ counter charge turn นี้ counter charge 1ได้ฮะก็ง่าย dam ง่ายดีฮะต่อมาออร่าครับ boost hit ก็ระเบิดตัวเองทิ้งหาออเดอร์จาก deck ได้ฮะแล้วก็ PG เนาะมือ1ใบต่ำกว่าไม่ต้องทิ้งมือครับเส้นที่ถูกครับฝั่งตรงข้ามเนี่ยไปที่บันไดครับไม่ต้องทิ้งมือ1ใบเป็นค่า cost PG นะตัวนี้ ก็เอามากันพวก deck stride หรือพวกเกรดสีทั้งหลายเนาะต่อมาตัวนี้เวลามี Prism ลงคอลัมน์กับมันตัวมันจะปัด5,000ได้เรื่อยๆครับตัวนี้ ก็เป็นตัว boost ที่ดีครับตัวนี้ไม่แย่เลยนะ หรือจะ เอามันออกสักหนึ่งแล้วใส่ออร่าเพิ่มเป็น3ก็ได้นะเพราะออร่ามันสามารถหาเลกาลิสได้นะตรงนี้นะครับ ก็ประมาณนี้สำหรับเจ้าตัวเกณฑ์หนึ่งตัวนี้นะครับ ต่อมาครับเป็น trigger ครับ critical ครับจริงๆไม่ต้องใส่คีมีเทคก็ได้ ก็คีเนี่ย boost เสร็จครับวิ่งเข้า soul ชี้ขึ้น1บวก2,000ได้ฮะจริงๆเรามีตัวเกณฑ์หนึ่งเนี่ยเพิ่ม soul ให้ด้วยเนาะแล้วก็เป็น heal ครับแล้วก็เป็น front ครับฝั่งข้ามเป็นเกรด3ครับตัวมันจะ shield บวก5,000 over trigger ครับเป็นสีฟ้าเนาะก็เช็คได้บวกคีหนึ่งแล้วก็หยิบหลุม1ใบขึ้นมือได้ฮะตรงนี้ ก็เป็นใบที่เก็บหลุมขึ้นมือได้ครับเก็บพวก trigger เก็บพวก PG ในหลุมนะครับขึ้นมือได้ครับประมาณนี้เนาะ ก็จะอัพ deck นี้ก็คือเป็นคี9 front 3นั่นเองนะฮะ ก็ประมาณนี้เดี๋ยวเราไปดูในเกมกันเลยแล้วกันว่า หลังจากเราได้ตัวเกรด3ตัวนี้ครับทำให้ deck มันตอนเริ่มหลังเนี่ยเป็นยังไงกันบ้างนะฮะตรงนี้นะฮะ โอเคครับเดี๋ยวเรามาเริ่มที่ Labrador กันเลยแล้วกันเนาะนะครับ โอเคเดี๋ยวดูมือแรกก่อน จริงๆเรียกว่าแย่ไหมทำไมแย่นะ แต่เปลี่ยนสัก2แล้วกันฮะ โอเคครบเลยตรงนี้ครบแล้ว มีทั้งเกรด1เกรด2แล้วนะฮะตอนนี้พร้อมขาด persona กับ cycle อย่างเดียวเนาะ โอเค อันนี้สาธิตการเริ่มหลังนะเพราะว่าเดี๋ยวเราจะได้เห็นคอมตัว เกรด3ตัวใหม่นะว่ามันเป็นยังไงนะหลังจากได้ตัวมันแล้วนะ โอเคครับ ride ครับ เริ่มหลังจั่วหนึ่งครับ ไม่มีอะไรตรงนี้อ่ะมีออร่าเนี่ยลงไปเลย ถ้ามีออร่าลงเลยฮะเพราะว่า 8,000 ต่อ 6,000 มันจะเป็น14เนาะ เข้าปลา 15,000 มาก็23ได้เดียวเข้าอย่างเงี้ย ชาร์จ3เนาะตรงนี้เดี๋ยวผมขึ้นเทคข้อความไว้เหมือนเดิมโอเคฮะ อาจจะโดนมาสักแดมหนึ่งฮะแล้วก็ กาไปสักทีหนึ่งฮะเทิร์นผมจั่วหนึ่งฮะ โอเคต่อมาฮะ ทิ้งไซเคิลจี้ครับ ride 2เป็นอควา ต่อมา ก็มีเทคเกิดพร้อมกันนะคือเซตหน้า กับตัวของไซเคิลจี้ กดเซตหน้าก่อนแล้วกันฮะ เปิด7นะครับ โอเค อันนี้6แล้วยังได้แค่ไซเคิลจี้นะ หยิบไซเคิลจี้แล้วกัน อุ๊ย ล่วงแล้วตรงนี้ โอเคอะสับกองให้เรียบร้อยฮะต่อมาครับ เทคไซเคิลจี้ในหลุมที่เราทิ้งไปเนาะจ่าย3จั่ว1ถือว่าจั่วดีนะตัวนี้ไม่แย่เลย ถ้าเกิดว่างๆหน่อยก็ลงตรงนี้มาก็ได้ฮะบ้านหนึ่ง เปิด7 มี van มีหน้า van ไหมมีหน้า van ครับหยิบหน้า van มา ตัวนี้เนี่ยมันจะถูก ตีเสร็จดิกกลับมือได้แต่ว่า van ต้องติด Labrador นะ turn แรกจะทำอะไรไม่ค่อยได้เท่าไหร่ หมื่นตีก่อนครับ16ครับ เช็คฮะคีครับสมมติเข้าเนาะ ถ้าเข้าก็ระเบิด ออร่าทิ้งครับ เราจะ search เป็นเลกาลิสเลยเนาะตรงนี้ โอเค turn หน้า สมมติเรา heal ได้เนาะ heal พลัง van ฮะ สมมติเรามีประมาณ2 dam แล้วกันนะ turn นี้ turn ผมจั่วหนึ่งฮะ ผมจะทิ้งเป็นตัวนี้ไปเลยที่เพิ่งหยิบมาเมื่อกี้ ride เป็น3ครับ skill Aqua ครับ อันนี้เจอหรือไม่เจอไม่รู้เลยนะ ไม่เจอครับ โอเค จริงก็ไม่เป็นไรเนาะ ไล่กลับเท้าครับไว้ปัด5,000โจกัน1ใบ ต่อมา ก่อนเราจะทำอะไรเลยฮะ คอคนนี้ทิ้ง ก็เทคแวน บัตหนึ่ง งัดเป็นตัวของตัวนี้ขึ้นมือ skill ตัวนี้เข้า soul เรียกกัดแถวหน้าทั้ง turn ครับปัด5,000ตอนนี้ van เรายืนเป็น18แล้วเนาะ ก็ ลุยเลยฮะ คอครับ คอครับคอครับเล่นแค่นี้ก็ได้จริงๆ ตีก่อน18ครับ20จบไปเถิน บัตหนึ่ง งัดคู่นี้ขึ้นมือ van ตี van 18เช่นกัน1 counter blast นะ คอคู่เดิม คอมาเป็นแบบนี้ก็ได้ แล้วก็ Labrador เนี่ยใส่5เป็นเกรด3บวกคี1แล้วก็แถวหน้าปัดเพิ่มอีก5,000เนาะคือตัวเขาจะเป็น23แล้วตอนนี้แล้วพวกนี้ก็จะเป็น23นะ25นะครับโดยประมาณ เช็คครับฮิวครับถ้าเกิดฮิวได้ก็ฮิวไป แล้วก็พลังเป็นตัวของตัวนี้ก็ได้ กระจกครับ33คนนี้เนี่ยจะเป็น25ต่อ13เป็น38จบไปเท่น สมมติ1เอาคู่นี้ขึ้นมือ แล้วก็ ชาร์จเพื่อรอ soul turn หน้าก็ได้ ประมาณนี้ โอเคฮะ turn นี้ จริงของกาบบนมือแล้วก็มีเยอะพอสมควรเนาะอาจจะปล่อยไปสัก2 dam ก่อนแล้วกันฮะ แล้วก็อาจจะกาดไปฮะที่เหลือ แล้วก็ PG ไปทีนึงเนาะประมาณนี้ก็ได้ โอเคฮะ turn เรา จั่วหนึ่ง persona ครับ โอเคจั่วอีกหนึ่งฮะ โอเคฮะ ทีนี้เนี่ยมันอยู่ที่ของทำพลังมือเราแล้วเพราะตอนนี้บนมือจริงๆก็ไม่มีอะไรเนาะ ถ้าเกิดไม่มีก็ตีเหมือนเธอได้แล้วเรื่อยๆเลยฮะ แต่ถ้ามี ก็คือถ้าเกิดมีเนี่ย ปกติมันจะเป็น cycle คู่ cycle จริงๆมี cycle ใบเดียวก็พอแล้ว หรือจะมีตัวนี้ด้วยก็ได้ ถ้าเกิดโลภๆเนี่ยคือมี2ตัว โอเค โอเคฮะ ถ้าเกิดสมมติผมมีกรณีสมมติผมมี2ตัวใช่ปะ ผมอะจะลง cycle มาปัด 5,000 ก่อนทีแรก แล้วก็ลงนี่ต่อนะครับ แล้วก็กด text Labrador ครับ soul blast 1งัด cycle ขึ้นมือ วิ่งคนนี้เข้า soul แถวหน้าปัด 5,000 ทั้ง turn ตอนนี้คือปัดหมื่นแล้ว ถ้าโลภหน่อยก็ลง cycle อีกทีครับ blast 1เพิ่มอีก 5,000 ก็คือตอนนี้ปัด 15 เลยเว้ย อ่ะแล้วเราก็ตี เลย คือตีเหมือนได้แล้วเลย ลงครับ ลงครับ แค่นี้ จริงๆทำแค่นี้ก็ได้ ถ้าเกิดมี ไอ้เกรดหนึ่งตัวเนี้ย ต่อ boost ตรงเนี้ยมันจะแรงขึ้นไปอีก แต่ไม่มีก็ไม่เป็นไรแล้วตัวนี้ โอเค ตีเลย เอาค่าเกรดหนึ่งตีก่อนครับ ค่าเกรดหนึ่งเนี้ยเขาจะสตาร์ทที่ 13 ถูกไหมบวก persona เป็น 23 ครับ บวกจากไอเกรด2ตัวนั้น2รอบ แล้วก็ตัวนี้รอบหนึ่งเป็น3รอบ มันจะเป็น 23 บวก 15 เนาะ เป็น 38,000 ครับตรงนี้ wave แรก ส่วนคนนี้นะครับ แรงเหมือนกันนะครับ คนนี้เขาจะออกที่ คือเขาสตาร์ทอะ20 บวกเขาเป็น 25 นะครับ แล้วก็บวกไอบวก 5,000นะ3รอบเนาะ 40 ครับ ตรงนี้ 40 จบไปท่าน บัตหนึ่ง โดดคู่นี้ ขึ้นมือ หงาย dam soul charge van ตีครับ van เนี่ยเขาจะตีออกที่ สตาร์ทคือ 28 บวก cycle 2ทีเป็น 38 เนาะ blast หนึ่ง ขอคู่เดิมเลย ต้อง call แบบนี้ฮะ จริงๆ call แบบนั้นได้นะแบบนี้ก็ได้ ตอนนี้ van เป็น 38 ถูกไหม ทีนี้มันจะปัดแถวหน้าอีก 5,000 เป็น 43 2 คิ ทวินได้ฮะ front ครับ โอเค ตีต่อ ไอตัวนี้ เลขเก่าคือ 38 เนาะเพราะมันเป็น 23 บวกกัน 15,000 เป็น 38 แล้วบวกจาก Labrador อีก 5,000 43 บวก front 53 ตัวนี้ เลขเก่าคือ 40 เนาะ เพราะว่าตัวมันคือ 25 บวกกับ 15 เนาะเป็น 40 40 แล้วทีนี้ บวก Labrador อีก 5,000 เป็น 45 บวก front เป็น 55,000 นะครับ ต่อ 8 นะครับ 63,000 จบ pattern ก็เหมือนเดิม บัตหนึ่ง งัดไอ้คู่นี้ขึ้นมือ เหมือนเดิมเลยตรงนี้นะ ก็น่าจะประมาณนี้ฮะ ก็จริงๆหลังจากตรงนี้คือแบต ตัวของไมค์ผมหมดเนาะก็เลยต้องมาอัดเสียงแยกนะฮะ ก็โดยรวมผมคิดว่าตัว deck เนี้ยหลังจากได้ตัวเกรด3ตัวเนี้ยมันก็ช่วยได้เยอะนะทำให้พลัง deck มันเพิ่มขึ้นเนาะแล้วก็ ไอตัวเนี้ยใหม่เนี้ยมันเติม soul ได้ด้วยเนาะสามารถเอา soul เนี่ยไปทำอย่างอื่นต่อได้นะครับแล้วก็สามารถปัดพลัง rear guard แถวหน้าถึงมันปัด van ไม่ได้ก็ตามมันปัดข้างๆได้ผมคิดว่ามันโอเคแล้วตรงนี้นะ ก็คิดต่อไปเนี่ยจริงๆต้องเป็นโรโลไนโลถูกไหมแต่ว่าผมขอข้ามไปเป็นลิขิตกรที่กำลังจะออกเดือนหน้าเลยเนาะเพราะว่า จริงๆอีก2อาทิตย์ผมจริงๆผมไม่ว่างอัดคลิปพวกนี้เนาะก็จะขอเลื่อนไปเป็นอัดเดือนหน้าเลยแล้วกันเนาะนะครับตัวนี้แล้วก็บวกกับรอลิขิตกรอยู่ด้วยการมาเกย3ตัวนี้ทำให้ผมคิดว่า มันทำให้ตัว deck มันเนี่ยแรงขึ้นเนาะเวลาขึ้นหลังนะครับหรือเริ่มหลังเมื่อก่อนมันจะมีปัดพลังแค่ตัว Labrador นะแต่ตอนนี้มีตัวเกรด3ตัวนี้มาช่วยผมคิดว่ามันก็โอเคขึ้นนะและจริงๆ deck มันก็ค่อนข้างเก่งอยู่แล้วด้วยเนาะโอเคงั้นเราไว้เจอกันคลิปหน้าเลยแล้วกันเนาะตรงนี้บ๊ายบายครับ